สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้นั้นสถานการณ์หลายต่อหลายเรื่องนั้นก็ยังคง top form เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้นั้นได้มีคนคนหนึ่งครับท่านที่หายหัวกระบาลไปนานนั้นตอนนี้ก็ได้โผล่ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คืออุแวนโกะครับท่านไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนั้นก็ได้มีการกล่าวนะครับไม่ทราบว่าจะใช้คำว่าหยาบได้หรือไม่อย่างไรนั้นเดี๋ยวจะมาแถลงครับท่านโดยมีการพูดถึงสองพศซึ่งไม่ใช่พุทธศักราชแต่อย่างใดแต่พศที่ว่านี้คือพระสงฆ์นะครับโดยพระมหาสมปองมหาไพรวัลย์หลังจากที่ได้ออกมาไลฟ์สดแล้วก็กระแสตอบรับดีอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวไม่เหมือนกับใครบางคนครับท่านแม่มึงเอ้ยพูดมา เจ็ดแปด ปีไม่ตบไม่ตีก็ไม่ดีขึ้นเลยแล้วก็ยังคงตามหลอกตามหลอนนะครับท่านผู้ชมทั่วทุกช่องเลยสมัยนั้นจนส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายนั้นแห่ประหยัดไฟอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าปิดโทรทัศน์ครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนนายสุวิทย์ทองประเสริฐตอนนี้บอกว่าไม่ทนแล้วชวน โดยพุทธอิสระชวนไม่ควรทนต่ออันธพาลที่สร้างความเดือดร้อนอาศัยเจ้าหน้าที่จัดการไม่พอแล้วนะครับก็อาจจะหมายถึงเรื่องการที่ไปปิดแยกวัฒนะแจ้งวัฒนะหรือเปล่าขยับกลวยมีเรื่องอะไรหรือเปล่านั้นใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่เว้ยอุ้ยตายแล้วตายแล้วตามันฝาดไปนะครับโดยนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่าพุทธอิสระนั้นบอกเออชวนประชาชนไม่ควรจะทนต่ออันธพาลตอนแรกผมก็นึกว่าตอนที่ไปปิดแยกวัฒนะอะไรนั้นแจ้งวัฒนะนั้นโดยขยับกรวยมีเรื่องนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นไม่นานชั่วคุจยามก็โอ้นานนานนานเหมือนกันครับท่านก็ได้โดนตำรวจไปเคาะที่กุฏิปักปักปักบอกเฮ้ยมึงออกมาโดยหลังจากที่พังประตูเข้าไปนั้นก็โดนจับสึกชั่วคุจยามนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ไปติดอยู่ในหลังเออแล้วก็รอบที่สองนี่ก็ไปติดคุกในหลังกับพวกไอ้เทือกสุเทพอะไรประมาณนี้ก็ออกมาหาซีนหิวแสงหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนในสีจ้าก็ออกมาโผล่หัวกระบาลครับท่านอัดเทศกิจจับลุงขายไอติมสะท้อนซัดผู้ว่าแต่งตั้งเออเป็นต้นเหตุไม่ยึดโยงประชาชนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็อาจจะถูกครึ่งหนึ่งหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่ครับท่านโดยอัศวินขวัญเมืองนั้นไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมแต่มาจากการแต่งตั้งของประยุทธ์ก็บ้าๆบอๆคอแตกไปเรื่อยไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีส่วนตอนนี้ประชาชนทั้งหลายนั้นอาจจะฉงนงงวยกับข่าวนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้มติชนส่งเข้าประกวดบอกว่ามีงานศึกษาประยุทธ์ครับท่านอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมชายชายชัดโดยมีงานศึกษาประยุทธ์ไม่ใช่ว่าประยุทธ์ไปศึกษาอะไรแต่ว่าพบงานวิชาการศึกษาประยุทธ์เทียบเผด็จการสากลในหนังสือสำนักพิมพ์ชื่อดังระดับโลกนะครับท่านก็เอามาแถลงเท่านี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวแถลงต่อไปเรื่องประยุทธ์นั้นเดี๋ยวท่านทั้งหลายจะเปลี่ยนช่องก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับโดยหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยโดยมาเริ่มที่อูแวนโก้ก่อนครับท่านหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นได้เข้าไปร่วมกับพรรคอะไรละว่าของหมอวรงค์อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมร่วมกับโคชโยธีโดยมีสัมพันธไมตรีกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านระหว่างอูแวนโก้แล้วก็โคชโยแถดโคชโยธีซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าหายหัวกระบาลไปไหนนั้นก็ไม่อาจแน่ใจ และตอนนี้นายวรงค์นะครับก็ได้โดนไพบูลย์สอนมวยครับท่านและเมื่อวานนั้นผมตั้งทำข่าววรงค์นะครับแล้วก็พลาดครับอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวไม่น่าทำเลยข่าวนี้โดยเอามาขึ้นเป็นภาพหน้าปกนั้นประชาชนทั้งหลายแทบจะไม่กดเข้ามาดูเลยนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับผมอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวแต่อันนี้อู้หยาบหนักครับท่านโดยต้องชี้แจงแถลงเรียนบอกก่อนหลังจากที่อู้แอนโก้นั้นไม่ทราบว่าหายหัวกระบาลไปไหนนะครับท่านผู้ชมประชาชนในช่องก็ถามเฮ้ยน้องนัทบอกอะไรพี่บอกตอนนี้อู้มันหายไปไหนบอกก็ไม่รู้โดนโควิดง่าไปแต่หัวกระบาลแล้วเหรอบอกว่ายังอย่าไปพูดแบบนั้นนะมันไม่ค่อยดีแต่อันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีจริงๆแล้วหรือจะดีนั้นไม่แน่ใจเพราะอู้ครับท่านโผล่หัวกระบาลมาแล้วแล้วก็หยาบหนักโดยทีนิวส่งเข้าประกวดอุ๊หฤทัยเกาะกระแสลั่นหยาบซัดสองพระสงฆ์โยงอวยพุทธอิสระนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ก็ไม่ใช่พุทธอิสระอีกแล้วครับท่านโดยตอนนี้จะอิสระหรือไม่ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้โดนจับสึกไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นตอนนี้ต้องเรียกว่าสุวิทย์ทองประเสริฐนะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งเคยร่วมกปปสเป่านกหวีดกับนายสุเทพแล้วก็ทำการปิดแยกวัฒนะแจ้งวัฒนะอะไรทำนองนี้นั้นโดยสร้างความวุ่นวายวกวนให้กับผมอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวตอนนั้นจะไปไหนมาไหนนั้นลำบากอย่างสุดตีนนะครับเพราะว่ามันปิดป้ายอยู่โดยขยับกลวยก็มีเรื่องอีกแต่ที่แน่ๆเรียกได้ว่าหลังจากที่สองพระสงฆ์ซึ่งก็คือพระมหาไพรวัลย์และมหาสมปองออกมาไลฟ์สดแล้วก็มีประชาชนทั้งหลายนั้นแห่ดูกันอย่างมากหลายกันเลยทีเดียวก็ส่งผลให้ล่าสุดครับท่านอูแวนโกหรือว่าอุ๊หฤทัยอดีตนักร้องชื่อดังหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าพุทธอิสระมึงอยู่ไหนไม่ใช่โอ้ยขอโทษเว้ยแม่มึงตาฝาดอีกแล้วอ๋อเล็งเล็งอ๋อเห็นแล้วโดยพุทธอิสระสึกแล้วและติดคุกด้วยแล้วออกมาทำไมไม่ใช่บอกว่าพุทธอิสระสึกแล้วและติดคุกด้วยแล้วพวกมึงสองตัวพร้อมจะสึกหรือยังนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อูแวนโก้ครับท่านพูดถึงสองพศนะครับก็เป็นสถานการณ์ที่ออกมาไม่หยุดยั้งครับท่านโดยเขาก็พาดหัวว่าอู้หยาบหนักโอ้โหก็หยาบจริงๆหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมต้องปั่นจักรยานในการรับชมก็อย่าเพิ่งทำแบบนั้นเพราะว่าท่านจะไม่ได้เห็นภาพผมนะครับก็เอามาเป็นน้ำจิ้มกิ้มกลุ่มกิ้มกลุ่มจมแจมอะไรให้ท่านหลายได้หายคิดถึงอูแอนโกครับท่านโดยบอกว่านายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่าผู้ไทยสละนั้นโดนจับสึกไปแล้วแล้วก็ติดล้างไปด้วยไม่ใช่มันบอกว่าติดคุกแต่ถ้าเกิดเป็นภาษาใต้แถวบ้านผมนั้นก็จะเรียกว่าติดล้างนะครับท่านผู้ชมแล้วพวกมึงสองตัวเมื่อไหร่จะพร้อมสึกอะไรประมาณนี้นั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นคำแบบไหนนั้นพรุสวาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมท่านทั้งหลายก็เอาไปตัดสินกันเองแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านผู้มีบทบาทอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวในการปิดแยกแจ้งวัฒนะแล้วก็วางกลวยไว้นะครับวงเล็บว่ากรวยอย่าผันวรรณยุกต์ผิดหรือว่าตัวอักษรสะกดข้างหน้าจากกอไก่เป็นคอควายอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวไม่งั้นความหมายอาจจะเปลี่ยนได้โดยสุวิทย์ทองประเสริฐครับท่านชวนให้ประชาชนไม่ควรจะทนต่ออันธพาลที่สร้างความเดือดร้อน ในที่อาศัยอะไรประมาณนี้แล้วก็เจ้าหน้าที่จัดการไม่เพียงพอแล้วนะครับก็ต้องโชว์ก่อนว่าอันนี้มันเป็นเรื่องจริงไม่ได้มีการแต่งเติมเสริมเติมแต่งใหญ่อย่างใด โดยอันนี้ก็มาจากสยามรัฐนะครับท่านผู้ชมโดยสมัยที่ตัวเองไปปิดแยกวัฒนะแจ้งวัฒนะอะไรทำนองนี้นั้นตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นข่าวของเขาเองครับท่านอ่านไปอ่านมาอ๋อไม่ใช่โยงไปเรื่องแฟลตดินแดงนู่นโอ้ยถ้าเกิดเป็นผมนั้นคงจะไม่กล้ามาพูดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่เกี่ยวกับผมแต่อย่างใดแต่ที่แน่ๆนายสุวิทย์ทองประเสริฐครับท่านโดนจับสึกไปแล้วตามที่อุ๊หฤทัยบอกนั้นและอุ๊หฤทัยเขาบอกว่าเนี่ยโดนนายเออพุทธอิสระโดนจับสึกไปแล้วติดคุกไปแล้วแล้วเมื่อไหร่พระสองรูปหรือว่าอะไรละวะที่เขาเรียกสักอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมแต่เขาใช้ว่าสองสองตัวเมื่อไหร่จะสึกไปนั้นผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะอันนี้ผมอ่านตามตัวอักษรของไอ้อูเมื่อกี้โดยนายสุวิทย์ครับท่านบอกคนไทยไม่ควรทนต่ออันธพาลที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้คนมาเป็นเวลายาวนานบาบาบานะครับผมก็ไม่อาจจะอ้าปากมากไปกว่านี้ครับท่านเอาไปว่าสรุปสั้นๆโดยบอกว่าม็อบจะเรียกร้องอะไรก็เรียกกันไปแต่อย่ามาสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านอย่าปิดถนนแจ้งวัฒนะนะกูปิดเองไงไม่ใช่โอ้ยแม่มึงเอ้ยตาฝาดอีกแล้วแต่อย่ามาสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านไม่เช่นนั้นก็จะเจอยุทธการปิดประตูตีแมวอย่างที่เห็นขอให้กำลังใจบรรดาผู้ที่เสียสละออกมาปกป้องความสงบสุขโดยไม่ทราบว่าสงบสุขที่ว่านี้มันจะสงบราบคาบหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมไม่ โดยคืนความสวยคนในชาติหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้โดยขอให้กำลังใจบรรดาผู้เสียสละที่ออกมาปกป้องความสุขโอ้โหไอ้สงบสุขให้แก่ชาวบ้านชาวแฟลตดินแดงสู้สู้มึงจะสู้กับใครเหรอไอ้ไม่ใช่แม่มึงเอ้ยตามฝาดอีกแล้วก็มีคำว่าสู้ๆนะครับท่านผู้ชมบอกให้คืนสนุกความสงบให้แก่ชาวบ้านชาวแฟลตดินแดงสู้ๆก็เป็นการออกมาจากนายสุวิทย์ทองประเสริฐครับท่านแต่ว่าชื่อเพจมันนั้นชื่อหลวงปู่พุทธอิสระนะครับท่านผู้ชมแต่ต้องชี้แจงไว้ก่อนเดี๋ยวท่านทั้งหลายนั้นจะเข้าใจผิดโดยเฮ้ยหากหลงก็มาฟังอย่ายิ้มก็โดนจับสึกไปแล้วครับท่านแต่ยังใช้ชื่อเพจว่า อดีตอะไรว่าพุทธอิสระไอ้หลวงปู่อะไรของมันนั้นนะครับท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่า let it be ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้รู้สึกว่า พลังประชารัฐนั้นเริ่มจะวุ่นขึ้นเรื่อยๆแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่สสใต้นั้นต่างตอนนี้รู้สึกว่าจะสามัคคีกันอย่างไม่ได้นัดหมายโดยยังหวังว่าประยุทธ์จะปรับครม.ให้โควต้ารัฐมนตรีของสสใต้นะครับอันนี้ก็เป็นของพรรคพลังประชารัฐครับท่านวุ่นวายวกวนไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมส่วนที่แน่ๆแปดอดีตสสใต้ที่เคยอยู่พรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ย้ายไปอยู่กับไอ้เทือกหรือว่าสุเทพนั้นตอนนี้ก็บอกว่ากูไม่อยู่แล้วกับมึงก็ได้ทำการย้ายพรรคกับประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆพรรคลุงกำนันเอ้ไม่ใช่ลุงกำนันอะไรทำนองนั้นนั้นรู้สึกว่าเลือกตั้งนั้นได้สสเขตแค่เพียงที่เดียวแล้วก็รวมปาร์ตี้ลิสต์อีกนั้นรู้สึกว่าได้ห้าหกเสียงอุ้ยอุ้ยถ้าเกิดเป็นผมคงต้องอยู่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมมุดหัวอยู่ในอะไรสักอย่างก็ต้องจับตามองนะครับท่านแต่ว่าสสใต้สามัคคีกันแล้วโดยสรรหพจน์โอ้ยเกือบจะอาจเป็นสหพจน์อะไรสักอย่างนะครับโดยสามัคคีกันแล้วยังหวังประยุทธ์ปรับครม.ให้โควต้ารัฐมนตรีของสสใต้ก็อาจจะเป็นความหวังลมๆแล้งๆนะครับก็ต้อง let it be ข้ามผ่านไปก่อนส่วนตอนนี้ เดินข้างประยุทธ์ไม่หยุดยั้งครับท่านสำหรับนายปาบูหรือว่าธนกรวังบุญคงชนะแต่ว่าเลือกตั้งที่ผ่านมานั้นไม่ได้คงชนะนะครับท่านผู้ชมไอ้คำว่าคงนี้ยังมีความหมายเหมือนกับว่าคงอาจจะเกิดขึ้นซึ่งยังไม่เกิดขึ้นสักทีซึ่งตอนนี้อาจจะคงชนะหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจรอบที่แล้วนั้นคงจะแพ้แน่นอนส่วนตอนนี้รัฐบาลโวต่างชาติลงทุนในไทยพุ่งสูงถึง สี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วอนฝ่ายค้านอย่าจ้องทำลายนะครับก็เป็นภาพของประยุทธ์ครับท่านผู้ซึ่งเดินโอบกอดประวิตรเมื่อช่วงคุชยาม สองสาม วันก่อนนั้นแล้วก็ได้ไปอัดเชยใส่หัวกระบาลประชาชนทั้งหลายที่เป็นนักข่าวนะครับผมก็ต้องขอเรียนไปยังสมาคมนักข่าวว่าให้เอาไอเนี่ยที่เป็นที่ฉีดแอลกอฮอล์เนี่ยซึ่งอันนี้นี่ผมเตรียมไว้นะสำหรับนักข่าวท่านใดที่แอลกอฮอล์ไม่มีนั้นมาหาผมได้เดี๋ยวจะฉีดใส่หัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งกดเพราะว่าอันนี้มันคือแอลกอฮอล์ครับท่านก็ต้องติดตามอีกทีว่าเสนียดอะไรสักอย่างจะไปติดในหัวกระบาลท่านหรือเปล่านั้นก็ออกมาคุยโม้คุยโตคุยโวอวดหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมพุ่งสูงถึง สี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหโวต่างชาติลงทุนในไทยครับท่านก็ต้องข้ามผ่านมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีกับสองตลกซึ่งเป็นดาวรุ่งตอนนี้ก็พุ่งสู่เมนไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ถ้าเกิดจะบอกว่าเป็นดาวรุ่งนั้นก็อาจจะเป็นดาวรุ่งจริงครับท่านแต่ว่าเป็นอันเตอร์ยุคตกค้างมาจากปี เจ็ดสิบ แปดสิบ โด่งดังสมัยก่อนเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนั้นตอนนี้ทั้งนายหยองลูกหยีนายเทพโพงามก็ได้ออกมาบอกว่าเนี่ยเป็นม็อบรับจ้างอะไรประมาณนี้นะมีการจ้างคนต่างชาติหรือว่าเป็นแรงงานต่างด้าวอะไรทำนองนี้นั้นเป็นม็อบเขมรเข้าร่วมชุมนุมอะไรประมาณนี้นั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมร่วมกับหยองลูกหยีซึ่งก็เคยลงเลือกตั้งนะเฮ้ยเออใช่แม่มึงเอ้ยลืมไปเลยเฮ้ยหยองเป็นไงบ้างวะหลังจากที่เคยลงเลือกตั้งนะครับก่อนที่จะไปขึ้นเวทีเป่านกหวีดใจเทือกนั้นก็ตอนนั้นรู้สึกว่าจะได้รับเสียงตบมืออย่างเยอะแยะครับท่านส่งผลให้ขนพองสยองก้าวหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจหลังจากที่หยองลูกหยีครับท่านได้ลงสมัครเป็นสสอะไรนี้แต่ว่าไม่มีคนเลือกอ่ะอุ้ยก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรนะครับท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่าเมื่อวานนั้นโดนบอกรายจุดซัดครับท่านทั้งหยองลูกหยีทั้งเทพโพงามบอกว่าความคิดเห็นเกรดต่ำยังไม่พอแถมยังอุบาทอีกผมก็อยากจะเดินไปบอกบอกรายจุดว่าให้ใจเย็นๆกันไว้นะ อย่าพึ่งด่ากันมากเพราะว่าผมทำข่าวไม่ทันหรือจะทันนั้นก็ไม่ได้มีเขียนในข่าวนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ร้อยลาวกลายเป็นรอยร้าวสำหรับพรรคพลังประชารัฐแล้วแล้วก็ประยุทธ์ตอนนี้รู้สึกว่าจะ top form เหลือเกินนะครับท่านผู้ชมในเรื่องบ้าๆบอๆหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจไปกระแทกกล่องดวงใจของพลเอกประวิตรที่ผมชื่นชอบในท่าเดินเต้นนกเอี้ยงครับท่านลุ้นแต่ละทีแม่มึงเอ้ยเมื่อไหร่มันจะเดินถึงนั้นโดย ได้ทำการปลดธรรมนัสแล้วก็นฤมลภิญโญสินวัฒน์จากรัฐมนตรีช่วยเกษตรแล้วก็รัฐมนตรีช่วยแรงงานนั้นแต่ว่าตอนนี้ครับท่านพลเอกประวิตรของผมนั้นก็ไม่ได้ปลดธรรมนัสจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่ได้ปลดนฤมลภิญโญสินวัฒน์จากเหรัญญิกพรรคแต่อย่างใดครับท่านโดยตอนนี้ก็สอที่จะตั้งสมศักดิ์เทพสุทินผู้ซึ่งเคยออกมาบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้นั้นแต่งตั้งมาเพื่อเรานั้นก็ไม่รู้ว่ารอบหน้ามันจะได้อีกหรือเปล่าเพราะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากบัตรเลือกตั้งแบบบ้าๆบอๆคอแตกไปบัตรเลือกตั้งสองใบแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะปลอบใจสมศักดิ์นะครับท่านผู้ชมรัฐมนตรีอยุติธรรมใช่ไหมวะอ๋อยุติธรรมโดยอาจจะได้ขึ้นมาเป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมเป็นรางวัลปลอบใจก็เป็นกระแสข่าวที่ออกมาจากประวิตรครับท่านก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรแต่ไม่ต้องจับตากับยายมานั่งมองนะครับท่านผู้ชมบอกให้จับลูกตาเนี่ยแล้วก็จับตามองแล้วก็ถ้าเกิดอยากไม่อยากมองก็มานั่งฟังผมอ่านข่าวเพิ่มเติมได้ครับท่านส่วนตอนนี้สถานการณ์ทางการเมืองนั้นก็ยังคงอีลุงตุงดังสังขยานะครับโดยเพื่อไทยก็บอกว่าสภาล่มชี้ประยุทธ์ไปต่อไม่ได้สอบยุบสภาเพราะอยู่ต่อกล้วยอาจจะหมดสวนครับท่านอันนี้ก็เข้าล็อกกับที่ดรทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่เคยโดนยึดอำนาจไปซึ่งวันพรุ่งนี้นั้นสิบเก้ากันยาเมื่อปีสี่เก้าย้อนกลับไปเมื่อสิบห้าปีที่แล้วนั้นก็นำโดยสนธินะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่สนธิลิ้มไอ้สนธิลิ้มคุณสนธิลิ้มนั้นก็ออกมาในการขับเคลื่อนม็อบแต่ว่าสนธิบังครับท่านหรือว่าพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินนั้นก็ได้ทำการยึดอำนาจของทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมโดยรอบแรกในการเลือกตั้งปีสี่สี่นั้นได้คะแนนเสียงมากถึงสิบหกล้านล้านเสียงพอรอบที่สองเมื่อปีสี่เก้าหลังจากยุบสภานั้นก็ได้ถึงสิบเก้าล้านเสียงครับท่านแม่มึงเอ้ยเยอะอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหรือว่าสามร้อยแปดสิบแปดที่นั่งนี่แหละที่เอ่อถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับส่งผลให้พรรคประชาธิปัตย์นั้นรู้สึกว่าเจ็บปวดเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านอันนี้ไม่ใช่เล็กน้อยถึงปานกลางแล้วนะครับก็ได้ออกมามีวาทกรรมแปลกๆประหลาดเหลือเกินกันเลยทีเดียวบอกว่าเนี่ยเป็นเผด็จการรัฐสภาครับท่านโดยเป็นเผด็จการรัฐสภาเสียงข้างมากถ้าเกิดพูดมาแบบนี้ผมก็ต้องประท้วงแทนเว้ยเฮ้ยโดยพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นเผด็จการรัฐสภาเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แต่เผด็จการรัฐสภาของประชาธิปัตย์นี่คือเสียงข้างน้อยครับท่านหรือว่าถ้าเกิดพูดแบบภาษาไม่สุภาพนั่นก็คือลงเลือกตั้งอย่างไรให้ไม่มีคนเลือกนั้นก็ ออกมาแบบนี้ครับท่านวุ่นวายวกวนไม่หยุดยั้งนะครับก็บอยคอตการเลือกตั้งจนส่งผลให้อยู่จนมาถึงทุกวันนี้ก็ตอนนี้เริ่มจะใกล้สูญพันธุ์เข้าไปขึ้นทุกทีแล้วสำหรับประชาธิปัตย์นั้นก็ต้องจับตามองโดยตอนนี้จุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสนาคาเซอิ แปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านตัวที่มีในบีทาเก้นนั้นจะมีประโยชน์กว่าจุลินที่บ้าเสริงกับลิบบินปล่อยรถพุ่มพวงหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ได้ออกมาคุยเหลือเกินโดยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติเปิดตัวผู้สมัครผู้ว่ากทมเนี่ยจะทำให้หลายคนนั้นตะลึงงึงเงือดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ยังหวังไม่เลิกโดยอันนี้อะไรกันอีกวะเนี่ยเดี๋ยวผ่านมาเจอพอดี โอ้ยชื่อมันอาถรรพ์เว้ยเฮ้ยพูดถึงก็โผล่หัวกระบาลมาในจอโทรศัพท์ผมเลยโดยมาอีกแล้วครับท่านจอมตัดริบบิ้นโดยจุลินเสนอจังหวัดระนองรวมอันดามันแซนด์บ็อกเปิดเกาะพยายามหรือว่าพยายามว่าเนี่ยรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับท่านผู้ชมก็น่าจะเป็นเกาะพยายามอย่างชั่วนาตาปีหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจโดยพูดถึงมันนั้นมันก็โผล่หัวกระบาลเข้ามาพอดีนะครับก็เป็นกระแสข่าวของประชาธิปัตย์ครับท่านผู้ซึ่งตอนนี้นั้นไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปในการเลือกตั้งครั้งหน้าแต่เมื่อวานนั้นมันสุดตีนกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากที่นายวรงค์หรือว่าหมอวรงค์ผู้พ่ายแพ้ไม่หยุดยั้งนั้นโดยผมก็แนะนำให้เขียนหนังสือไว้ให้เลือกตั้งอย่างไรให้แพ้ผมอยากจะส่งไปให้ดรทักษิณเอาไปอ่านเผื่อเขาอยากจะมี movement แห่งความพ่ายแพ้แบบนี้บ้างนั้นก็ได้ออกมาซัดไพบูลย์ผู้น้อมนำคำสอนนะครับท่านแต่ที่แน่ๆโดนไพบูลย์ตอกกลับบอกเฮ้ยไม่มีหรอกไอ้ปฏิบัติการผีทักษิณอะไรนี้โดยหมอวรงค์ครับท่านไม่พอใจฟาดงวงฟาดงานเรื่องที่รัฐสภาผ่านมติในการที่โหวตเลือกตั้งบัตรสองใบนะครับท่านผู้ชมซึ่งอาจจะทำให้พรรคเล็กนั้นเจ็บปวดเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านเพราะถ้าเกิดสมมติมีบัตรเลือกตั้งสองใบอะไรแบบนี้นั้นนายวรงค์ก็บอกว่าเนี่ยทักษิณก็ต้อง return เพื่อไทยจะชนะอะไรประมาณนี้นายไพบูลย์ลืมไปแล้วเหรอระบอบทักษิณอะไรประมาณนี้นั้นนะครับก็ส่งผลให้ไพบูลย์ผู้น้อมนำคำสอนรอบนี้ผมต้องเชียร์มันเล็กน้อยนะครับโดยบอกว่าเฮ้ยไม่มีหรอกระบอบทักษิณอะไรระบอบประยุทธ์อะไรไม่มีก็เป็นสิ่งที่ออกมาโดนตอกถามว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า กับบัตรเลือกตั้งสองใบนั้นถ้าเกิดสมมติผมจะตอบแทนนี้แต่ว่าตอบแทนที่ว่านี้ไม่ใช่ตอบแทนบุญคุณนะครับท่านผู้ชมแต่ตอบแทนว่าอาจจะกลัวแพ้หรือเปล่านั้นก็อย่าไปพูดแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมมันไม่ดีหรือมันจะดีนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจไพบูลย์ผู้น้อมนำก็ได้ บอกไม่หยุดยั้งครับท่านถึงนายวรงค์บอกเฮ้ยกลัวอะไรกันมากกับบัตรสองใบนี้ส่วนหมอวรงค์ก็บอกว่าลืมไปแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวอดีตจะซ้ำรอยนะเรื่องอะไรวะ ระบอบทักษิณอะไรของมันนี้นะครับท่านผู้ชมซึ่งตามไปหลอกหัวกระบาลมันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวไพบูลย์ก็บอกว่าไม่มีหลอกอะไรแบบนู้นแบบนี้ไม่ทราบว่าวรงค์มีอะไรมากมายหรือเปล่าสำหรับไอ้บัตรเลือกตั้งสองใบนี้ก็ต้องจับตามองครับท่านส่วนวันพรุ่งนี้นั้นสิบเก้ากันยามีม็อบใหญ่โดยคาร์ม็อบนะครับท่านผู้ชมลำลึกทั้งสิบเก้ากันยารัฐประหารทักษิณชินวัตรครบรอบสิบห้าปีแล้วก็ลำลึกลุงนวมทองไพวันครับท่านผู้ขี่รถยนต์ชนรถถังซึ่งรถยนต์ที่ว่านั้นก็คือรถแท็กซี่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนแรกนั้นทหารได้ออกมาบอกว่าไม่มีคนไหนหรอกประชาชนชาวไทยที่มายอมเสียชีวิตหรือว่ายอมตายเพื่อ ประชาธิปไตยนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายนั้นก็เกิดขึ้นจริงส่งผลให้พวกขอคักสักเบื่อเหล่านั้นนั้นเงียบเป็นสัตว์โลกอมตีนกันเลยทีเดียวครับท่านก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นก่อนครับท่านผู้ฟังที่เคารพโดยวันนี้นั้นขออภัยด้วยไม่ได้จดไอ้นั้นไว้นะครับทำโพยไม่ทันจดหัวข้อไม่ทันโดยหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขนาดนี้ถ้ากำลังฟังข่าวจากที่ไหนนั้นก็ขอให้ท่านสุขีอยู่ดีมีสุขห่างไกลจากโควิดนะครับอย่าโดนไปงาบหัวกระบาลแต่อย่างใดครับท่านจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม